สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกคนนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของคำสรรพนามนั่นเองนะคะ คำสรรพนามค่ะ ขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจฟังนะคะ สำหรับนักเรียนที่ไม่ได้เข้าเรียนออนไลน์นะคะ หรือว่านักเรียนที่ต้องการจะเข้ามาทบทวนเนื้อหานะคะ ก็สามารถที่จะรับชมคลิปนี้ได้ค่ะ มาดูนะคะ คำสรรพนามคืออะไร คำสรรพนามนะคะ ก็คือคำที่ใช้แทนคำนามนะคะ แบ่งออกเป็น 6 ชนิดนะคะ อันนี้ครูจะให้นักเรียนเนี่ยได้เห็นชนิดของคำสรรพนามที่เราเอาไว้ใช้แทนคำนามนะคะ จะแบ่งออกเป็น 6 ชนิดย่อยนะคะ ก็คือ บุรุษสรรพนามนะคะ บุรุษสรรพนาม แล้วก็ชนิดที่2นะคะ อ่านว่านิยมะนะคะ อ่านว่านิยมะนะคะ นิยมะสรรพนาม ก็คือสรรพนามที่ใช้ชี้เฉพาะนะคะ เดี๋ยวเราจะค่อยลงรายละเอียดแต่ละชนิดกัน ชนิดที่3นะคะ เรียกว่าอนิยมะนะคะ อนิยมะ อะแปลว่าไม่ใช่ไหมคะ ไม่ชี้เฉพาะนั่นเอง สรรพนามที่ไม่ชี้เฉพาะ ต่อไปชนิดที่4ค่ะ ตัวนี้ออกเสียงว่า ปริดนะคะ ปริจฉานะคะ ปริจฉาสรรพนามนะคะ ปริจฉาสรรพนาม ก็คือสรรพนามที่เราใช้ในการถามนั่นเอง ต่อไปชนิดที่5นะคะ ก็คือวิภาคสรรพนาม วิภาคสรรพนามนะคะ ก็คือสรรพนามที่ใช้แยกฝ่ายนะคะ และชนิดที่6นะคะ ก็คือประพันธสรรพนาม ประพันธสรรพนามนะคะ ใช้เชื่อมคำกับประโยคนะคะ นักเรียนจะสังเกตให้ว่าเห็นว่านะคะ ครูจะใช้ตัวหนังสือสีแดงไว้นะคะ เพื่อใช้ในการจดจำชนิดของคำสรรพนามนะคะ เดี๋ยวเวลาเราเรียนไปแล้วก็ทำแบบฝึกหัดไปเนี่ย เราจะค่อยๆจำได้ไปโดยอัตโนมัตินะคะ ก็จะมีบุรุษสรรพนาม นิยามะ อนิยามะ ปริจฉา วิภาค แล้วก็ประพันธะนะคะ ไม่ยากนะคะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆลงไปทีละชนิดค่ะ แล้วก็เวลาเราทำแบบฝึกหัดใบงานเนี่ย มันจะช่วยให้เรานั้นจดจำได้แม่นยำมากยิ่งขึ้น เวลาเราทำข้อสอบนั่นเองนะคะ ก็จะสบายมากเลย มาดูชนิดที่1นะคะก็คือบุรุษสรรพนามนะคะนักเรียนคงจะเคยได้ยินบุรุษที่1บุรุษที่2บุรุษที่3นั่นเลยค่ะ คือคำสรรพนามนะคะ สรรพนามที่ใช้แทนคนนั่นเองเวลาเราพูดกับคนอื่นเนี่ยนะคะเราจะมี คำแทนคนนั้นนะคะก็คือเขาเรียกว่าบุรุษสรรพนามนั่นเอง นะคะซึ่งก็จะแบ่งออกเป็นบุรุษที่1นะคะบุรุษที่1ก็คือเราจะนับที่ตัวเราเลยตัวผู้พูดอะค่ะ ตัวผู้พูดเองเลยเราจะใช้แทนตัวเราพูดเลยใช่ไหมคะ เหมือน เราเรียกคำที่เราจะใช้เรียกแทนตัวเราเองมีอะไรบ้างคะนอกจากสมมุติเรา ใช้ชื่อเราใช่ไหมคะสมมุติครูบอกว่า กิ่งกิ่งกิ่งก็จะแทนตัวครูอย่างเงี้ยหรือบางทีเราอาจจะไม่ได้ใช้ชื่อเราใช่ไหมคะบุรุษที่หนึ่งเราก็จะมีฉันก็ได้ใช่ไหมคะ ผมก็จะเป็นผู้ชายหรือข้าพเจ้าก็จะสุภาพขึ้นมาหรือถ้าเป็นเด็กๆก็จะเป็นหนู นะคะหรืออาจจะแบบไม่สุภาพนิดนึงแต่วัยรุ่นก็ใช้การกู้อย่างเงี้ยกูข้าเนี่ยก็ได้หมดก็นับเป็นบุรุษที่หนึ่งเหมือนกันนะคะแทนตัวผู้พูดเองเลย ต่อไปบุรุษที่สองนะคะแน่นอนเราไม่ได้พูดคนเดียวใช่ไหมคะเราก็จะคุยกับคู่สนทนาของเรานั่นเองก็คือผู้ฟังนะคะก็จะเป็นบุรุษที่สองเราจะเรียกแทนเพื่อนว่าอะไรเธอ คุณนะคะท่านท่านก็ได้นะคะนี่ก็จะแบบสุภาพนิดนึงเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ท่านคะอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าครูเรียกนักเรียนครูใช้แทนตัวนะว่าหนูหนูกินข้าวมาหรือยังคะ อย่างเงี้ยถ้าไม่สุภาพเพื่อนพูดกัน มึงอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ไม่สุภาพใช่ไหมคะแต่ก็ถ้านับก็คือบุรุษที่สองเหมือนกันนะคะนั่นเป็นภาษาสมัยพ่อขุนรามนิดนึงนะคะต่อไปบุรุษที่สามนะคะบุรุษที่สามก็คือเราจะ แทนตัวผู้ที่เรากล่าวถึงอีกทีหนึ่ง นาย A กับนาย B คุยกันแล้วก็มีการอ้างกล่าวถึงเล่าถึงเรื่องของนาย C ก็คือผู้ที่ถูกกล่าวถึงเราก็จะแทนนาย C ว่าเขา เช่น A ไปบอกกับ B ว่า เนี่ยเมื่อวานB เราเจอนาย C ที่หน้าโลตัสเนี่ยเขากำลังยืนกินลูกชิ้นอยู่นะคะนาย C เนี่ยเราจะใช้แทนเขามัน ท่านท่านนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะอยู่ในบุรุษที่3ด้วยก็ได้แล้วแต่บริบทเวลาเราใช้ นะคะบุรุษที่1บุรุษที่2บุรุษที่3 ไม่ยากเลย ต่อไปชนิดที่2นะคะ ชนิดที่2อ่านว่านิยมะนะคะ นิยมะสรรพนาม สรรพนามที่เราใช้ในการชี้เฉพาะ นะคะ บอกความจำเพาะเจาะจงนะคะ ก็คือจะมักจะเป็นคำนี้ค่ะ นี่นี้เวลาครูท่องครูจะชอบให้นักเรียนท่องแบบนี้ค่ะ นี่นี้ นั่นนั้น โน่นโน้นนะ นี่นี้ นั่นนั้น โน่นโน้น นิยมะนะ ดูนะคะ ดูลักษณะ ของประโยคนะคะ นี่หนังสือของฉัน ชี้ลงไปเลย เฉพาะ ชี้ลงไปเลย เจาะลงไปเลยว่า นี่คือหนังสือของฉันนะ นี่หนังสือของฉัน หรือขับรถผ่านไปแล้วเห็นหมู่บ้านหลังใหญ่เบ้อเร่อเท่อเลยนะคะ ใหญ่มาก แล้วเราก็ถามไปว่า โน่นบ้านใคร ชี้ไปเฉพาะ แต่ว่ามันจะอยู่ไกลนิดนึงใช่ไหมคะ ถ้าโน่นเนี่ยเหมือนจะไกล แต่ถ้านี่เนี่ยจะเหมือนใกล้ แต่ก็ เจาะจงว่าอันนั้น หรือรถคันนั้นเป็นของฉัน ชี้เฉพาะลงไป รถคันนั้นเป็นของฉัน เห็นไหมคะ นั้นตัวนี้แหละนะคะ จะชี้เฉพาะ นิยามะ ชี้ไปอีก นั่นคือรองเท้าของเธอใช่ไหม นั่นคือรองเท้าของเธอใช่ไหม ชี้เฉพาะนะคะ นิยามะ จำไว้เลยนะคะ นิยามะ ชี้เฉพาะค่ะ นี่นี้ นั่นนั้น โน่นโน้น โอเคนะคะ ต่อไป ชนิดที่3ค่ะ อนิยมะสรรพนาม อะแปลว่าไม่นะคะ อนิยมะก็คือไม่ชี้เฉพาะนั่นเองนะ ไม่ชี้เฉพาะนะคะ ก็คือสรรพนามที่บอกความไม่จำเพาะเจาะจง เมื่อกี้เจาะจงนะคะ แต่อันนี้ไม่เจาะจงนะคะ ได้แก่ใครสิ่งใดอะไรนะคะ มันจะเป็นคำที่เหมือนกับจะเป็นคำถามนักเรียน มีคำว่าใครสิ่งใดอะไร แต่ลักษณะของอนิยมะเนี่ยมันจะแตกต่างคือเหมือนพูดไปแล้วไม่ต้องการคำตอบอะค่ะ ลักษณะของเขาคือจะไม่ต้องการคำตอบนะคะ แต่ถ้ามีต้องการคำตอบปุ๊บจะไปอยู่ในปริจฉาอีกชนิดหนึ่งเดี๋ยวดูลักษณะของประโยคนะคะ จะได้เข้าใจยิ่งขึ้น เช่นครูบอกว่า ใครจะไปงานนี้ก็ได้ เป็นประโยคบอกเล่านะคะนักเรียน ใครจะไปงานนี้ก็ได้ ครูไม่เจาะจงค่ะว่าใคร เห็นไหมคะ ใครจะไปก็ได้นะ ครูไม่ได้ถามนะคะ นี่ครูไม่ได้ต้องการคำตอบ ครูแค่บอกให้รู้เฉยๆ เพราะฉะนั้นใครตัวนี้ไม่ใช่ที่ต้องการคำตอบเลยนะคะ มันคือการที่เราไม่เจาะจงไปมากกว่า แต่ถ้าเปิด ครูบอกว่าใครจะไปงานนี้กับครูอันเนี้ยถึงจะไปอยู่ในปริจฉาอีกอันหนึ่งนะคะเดี๋ยวค่อยไปอธิบายใครจะไปงานนี้ก็ได้นี่บอกเล่านะคะหรือประโยคที่2บอกว่า อะไรอะไรฉันก็กินได้ทั้งนั้นเห็นไหมคะไม่เจาะจงค่ะกินได้หมดเลยค่ะ อะไรอะไรฉันก็กินได้ทั้งนั้นดูลักษณะนะคะคือไม่ต้องการคำตอบนะคะอนิยามะไม่ต้องการคำตอบ ทีนี้มันจะเชื่อมเข้ามาสู่ชนิดที่4นะคะก็คือปริจฉานะคะปริจฉาสรรพนามลักษณะคือจะเป็นการใช้ถามค่ะตั้งคำถามก็คือต้องการคำตอบนั่นเองมีเหมือนกันเลยเหมือนเมื่อกี้คือใครอะไรสิ่งใดอย่างเงี้ยค่ะแต่ลักษณะคือต้องการคำตอบค่ะนักเรียนดูนะคะเช่นครูถามว่าใครมาที่บ้าน เนี่ยเห็นไหมคะจะเป็นปริจฉาทันทีเลยใครตัวเนี้ยจะเป็นคำถามทันทีเลย อะไรอยู่ในถุงเห็นไหมคะอะไรอยู่ในถุงคะเนี่ยต้องการ คำตอบเห็นไหมคะก็จะเป็นปริจฉาทันทีเลยก็จะเป็นสรรพนามเหมือนกันเห็นไหมคะ ต่อไปชนิดที่5นะคะอันนี้ก็ไม่ยากนะคะ วิภาคสรรพนามนะคะวิภาคสรรพนามก็คือสรรพนามแบบแยกฝ่ายเป็นยังไงเดี๋ยวต้องดูลักษณะตัวอย่างจะเข้าใจยิ่งขึ้นนะคะ คือสรรพนามที่ใช้บอกแยกออกเป็นส่วนๆนะคะครูจะให้ท่องว่าบ้างต่างกันส่วนใหญ่นี่แหละ3คำนี้แหละจะออกข้อสอบหรือเจอประจำเลยบ้างต่างกันนะคะวิภาคสรรพนามบ้างต่างกัน ดูตัวอย่างของประโยคค่ะ ประชาชนต่างไปจับจ่ายใช้สอยกันที่ตลาด ประชาชนต่างไปจับจ่ายใช้สอยกันที่ตลาดเห็นไหมคะต่างคนต่างไปจับจ่ายใช้สอยอันนี้ค่ะเป็นสรรพนามแยกฝ่ายต่างนะคะต่อไปดูนะคะ เราทุกคนเล่นด้วยกันและทำงานร่วมกันเห็นไหมคะบอกลักษณะของคำนามค่ะบอกคำนามว่า คนทุกคนเนี้ยนะคะเล่นด้วยกันทำงานร่วมกันเนี่ยค่ะ บ้างต่างกันนะคะคือสรรพนามแยกฝ่าย ต่อไป นักเรียนบ้างก็อ่านหนังสือบ้างก็ทำการบ้านเห็นไหมคะบอกให้เห็นถึงลักษณะของ คำนามคือนักเรียนนะคะว่าบ้างก็อ่านหนังสือบ้างก็ทำการบ้านบ้างตัวเนี้ย จะบอก คำนามจะบอกถึงคำนามนะคะว่าเขาแยกกันทำใช่ไหมคะแยกกันทำเป็นการแยกฝ่าย นะคะบ้างต่างกันวิภาคสรรพนาม และต่อไปค่ะ ก็คือประพันธสรรพนามนะคะ ก็คือสรรพนามที่ใช้เชื่อมคำกับประโยคนะคะ เชื่อมคำกับประโยค เดี๋ยวมาดูตัวอย่างนะคะ เนี่ยค่ะ คือสรรพนามที่ใช้แทนคำนามนะคะ แล้วก็เชื่อมคำกับประโยคให้สัมพันธ์กันนะคะ ที่ซึ่งอันผู้ที่ตัวที่อันที่ที่ซึ่งอันนะที่ซึ่งอันเดี๋ยวดูนะคะ ว่าที่ซึ่งอันตัวนี้จะใช้แทนคำนามยังไง เดี๋ยวดูตัวอย่างนะคะ หนังสือที่เขาอ่านได้รับรางวัลหนังสือดีเด่นนะคะ ดูนะคะ หนังสือที่เขาอ่านได้รับรางวัลหนังสือดีเด่น นะที่ตัวนี้ ไม่ใช่ที่ดินใช่ไหมคะ แต่มันเป็นที่ ที่ใช้แทนหนังสือใช่ไหมคะ หนังสือที่เขาอ่านอะเนี่ยที่ตัวนี้แทนคำนามตัวนี้ค่ะ แทนคำนามคือ แทนหนังสือค่ะ แทนคำนามตัวนี้แทนหนังสือนะคะ ที่ตัวนี้แทนหนังสือตัวนี้ นะคะนี่ไงก็เป็นประพันธะเชื่อมคำกับประโยคนะคะ เชื่อมคำก็คือคำว่าหนังสือเข้ากับประโยคนี้ค่ะ ประโยคที่บอกว่าเขาอ่านได้รับรางวัลหนังสือดีเด่นเนี่ยคำว่าที่ตัวนี้มาเป็นตัวเชื่อม นะคะ ต่อไปมาดู ประโยคที่2ค่ะ สุนัขตัวที่ถูกรถชนตายเสียแล้ว เห็นไหมคะ ตัวที่ตัวนี้ค่ะ แทนอะไรคะ แทนคำนามก็คือแทนสุนัขค่ะ แทนสุนัข สุนัขตัวที่เห็นไหมคะเราไม่ใช้อันที่นะ สุนัขเป็นสิ่งมีชีวิต เราก็ใช้ตัวที่ ตัวที่ถูกรถชนอะตายเสียแล้ว เนี่ยนะคะ ตัวที่ตัวนี้ก็จะไปแทนคำนามก็คือแทนสุนัขตัวนี้ค่ะ ก็คือประพันธสรรพนาม เนี่ยทีนี้ดูนะคะ ไม้บรรทัดอันที่ซื้อมาเมื่อวานสีสวยมาก เห็นไหมคะ อันที่ตัวนี้แทนอะไรคะครูคิดว่านักเรียนน่าจะตอบอยู่ในใจ อันที่ตัวนี้ก็แทนไม้บรรทัดค่ะคำนามตัวนี้ อันไหนอ่ะ อันที่ซื้อมาเมื่อวานเนี้ยสีสวยมากเลย นะคะ อันนี้ก็คือประพันธสรรพนามที่ซึ่งอันนะคะ ที่แทนคำนามเชื่อมคำกับประโยคนั่นเอง โอเค ก็จบแล้วนะคะ คลิปนี้ถ้าเกิดว่าเร็วไปไม่ทันยังไงก็สามารถที่จะกดย้อนชมได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ถ้าเราได้ทำแบบฝึกหัดควบคู่กันไปก็จะทำให้มีความเข้าใจแล้วก็เกิดทักษะที่ชำนาญมากขึ้นในเรื่องของคำสรรพนามนะคะ สวัสดีค่ะ